สวัสดีครับ allkorea for you ครับ วันนี้จะมารีวิวส่วนของไฟอัจฉริยะอัตโนมัติครับผม ตัวนี้ Made in เกาหลีครับ เป็นไฟที่สามารถทำงานอัตโนมัติคือส่องสว่างเองเมื่อมีอะไรเคลื่อนไหวผ่านนะครับ ตัวนี้เขาที่เกาหลีทุกบ้านจะติดไปที่ประประมาณประตูหน้าบ้านเวลาเปิดเข้ามาฮะ เราไม่ต้องควานหาสวิตช์ไฟคือมันจะสว่างอัตโนมัติเลยฮะ นี่จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ของเขาอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้จะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับผม ซึ่งมันจะสว่างและประหยัดไฟมากกว่าหลอดธรรมดาทั่วไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การทำเอ่อมีอายุการใช้งานประมาณ สาม ปีนะครับ เนี่ยฮะ Made in เกาหลีครับ ของเกาหลีแน่นอนฮะ เป็นหลอดไฟอัจฉริยะนะฮะ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากเลยคือต่อเข้าสาย สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านได้เลยครับผมเนี่ยมีแค่สองเส้นก็แค่กดหนีบตรงนี้แล้วมันก็จะจ่ายไฟแล้วมันก็อัดทำงานอัตโนมัตินะครับ วิธีการติดตั้งคือเราเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้เขาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดฝานี้ออกมา แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะฮะ มันจะมีน็อตให้สามตัว แล้วก็ใส่แต่รู แล้วก็ยึดเข้ากับส่วนของเอ่อเพดานบ้านได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราแค่ตั้ง มันจะมีสวิตช์ให้ตั้งนี้ฮะ จะมีสับไปด้านซ้าย หมายความว่ากล้องไอ้ตัวไฟจะทำงานเมื่อ เมื่อไม่มีแสง แล้วเราเดินผ่านมันถึงจะทำงาน หรือไม่ก็สับไปทางขวาก็คือทำงานตลอดเวลานะครับ เนี่ยฮะ เสร็จแล้วเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วแค่ปิดฝา แค่นี้ครับ มันก็จะทำงานอัตโนมัติ สะดวกมากครับ นวัตนวัตกรรมจากเกาหลีครับ โอเคถ้าเกิดใครสนใจตัวโคมไฟอัตโนมัติจากเกาหลีสามารถสั่งซื้อได้ที่ของเราเลยครับผม ขอบคุณมากครับ